สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่อง คือสั่งSchool Kit อันนี้สั่งมาจาก SM2 นะคะ ดูกล่องก่อนก็ได้ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า SM2 โอเค <laughs> เพื่อนนั่งนิ่งมากเลยค่ะคืนนี้ อันนี้เรามาเปิดกล่องกับ ต้องเรียกว่าคือมักเกิลคือไม่รู้เรื่องติ่งมาก่อน
เป็นเฮอร์ไมโอนี่อะไรอ่ะ
<laughs> ฝอย
พลาสติก กระดาษ อ๋อ
นี่ นี่จ้า เอา แกะแกะแกะ
เอามีอันเดียวเหรอ
มีอันเดียว ไม่ยังไม่กล้าเข้ามา เชฟ
ก็คือกล่องใหญ่ๆมีอันเดียว
ไม่ใช่ มีข้างในอีกหลายอัน
อ๋อไม่นะในกล่องนั้นคือหมดแล้ว
หมดแล้วมีอันเดียว
อ๋อ
<laughs> เพื่อนจะว่ามันไม่คุ้มค่าเหรอ
ไม่ใช่เราสงสัยมันใหญ่
อ๋อ
เห็นเหมือนมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
โอเค หมดแล้วหรือว่าเขาแถมอะไรมาวะ
ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค
ไม่มี ไม่เคยแถมอะไรหรอก
ไม่เสียง
แกะยากหน่อยนะทุกคน
ตัดนิ้วตัวเองไปด้วย ชึบ
นี่จ้า เขียนว่า NCT Dream วันนี้น่าจะเป็นของ Dream เป็นของ Dream นั่นแหละ ของน้อง Jeno Back to School นะจ๊ะ NCT Dream นี่โลโก้ อันนี้เป็น School Kit ก็คือสำหรับแบบว่าอุปกรณ์สำหรับ แบบเรียนอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
พี่แมนมองด้วยความสงสัย
<laughs> มาดูด้วยกันได้นะ
พี่แมนมองด้วยความสงสัย ว่าทำอะไร
แกะไงอะ
เอาคัตเตอร์ดิ
แทงเข้าไปเลย คลิปก็จะนานตอนช่วงแกะกล่องนะ งีบ
กลัวตัดแขนตัวเองอะมิว
ชำนาญแล้ว
เพราะว่าซื้อบ่อย
ทุกคนมาดู เปิดก่อน แวบ นี่ so cute เรามาดูกันทีละอย่างเลยนะคะ อันที่หนึ่ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็น bookmark เป็นรูปน้องดรีม นี่คือคนแบบว่ารวมกัน 7 คน
ก็คือเราชอบอ่านหนังสือด้วยอะเนาะ
<laughs> เป็นที่ระลึกเก็บไว้
อ๋อ
อันนี้น้องมาร์คคือน้องมาร์ค อันนี้น้อง เหลินจิน นี้ น้องเจโน่เมนของเราเอง แล้วก็ น้องแฮชาน อันนี้ เจมิน
ก็คือจำไม่ได้ต้องอ่านชื่อทุกคนเลย
ไม่ใช่ดูหน้ามัน
อ๋อไม่ใช่
จางๆ
อ๋อ
อันนี้เฉินเลอร์สุดท้ายน้องจีซองนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นของแบบเฉพาะอันที่เราเลือกเมนมาก็คือน้องเจโน่ น้องเจโน่
อืม อันนี้เป็นน้องหมิวอยู่คนนึงนี่เหรอ
น้อง
ต่อจากน้องที่อยู่โคราช อ๋อไม่ใช่
<laughs> อันนั้นน้องแท้ๆ อันนี้น้องมโน
น้องหนู
อ่ะ มีอะไรบ้างสำหรับ ของ special ของน้องเจโน่ โอ้อันนี้การ์ด มีการ์ด เป็นกระดาษสวยงามเห็นไหม ต่อไปนี้เป็น key ring กุญแจพวงกุญแจ
อืม
มีธงแล้วก็มีน้องเจโน่เป็นสีไอ้รูปกลมๆ ต่อไปนี้ ID ก็ต้องแกะอีกรอบหนึ่ง ID อ่ะ นี่ ปึ๊บข้างหน้าน้องโน่และข้างหลัง ก็จะเป็นรูป ตา NCT Dream นะครับ อันนี้จะเขียนแบบประวัติ เขียนว่าเจโน่เกิด birth of date of birth class อย่างนี้ แล้วก็อันนี้มีให้เราเป็นแบบ อันนี้เป็นกระดาษนะ แต่อันนี้เป็นพลาสติก เป็นกระดาษแบบให้เราติดรูปตัวเองอะไรเงี้ย
อืม นี่สแกนแบบเราชนะอะไรอย่างนี้ได้ปะ
<laughs> ไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้
นี่เป็นรูปนักเรียน ดูสิ คิวไหม
น่ารัก
จริงเหรอ เสียงดูปลอมมากเลย
<laughs>
อ่ะ ให้รูปนักเรียนเป็นรูปใหญ่แล้วก็รูปน้อยสองอัน คีมถือ ต่อไป สิ่งนี้คือสติกเกอร์ สติกเกอร์มาอีกแล้ว Season Greeting ก็มีสติกเกอร์ อันนี้รูปน้องโน่ น้องโน่อยู่ข้างหน้า อ๋อ รูปน้องโน่เยอะสุด แล้วก็รูปคนอื่นรวมกันอยู่ข้างหลัง อ๋อ มีสองเซตรวมกันนี่ ต่อไป อันนี้น่ารักมากคือเป็นสมุดโน้ตนะคะ สมุดโน้ต แกะก่อน นี่ อ๋อ มีสองเล่ม ว่าไม่ใช่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ปฏิทิน planner
อ๋อ อันนี้ไง 100 day of something ก็คือแบบว่า เอ๊ะ ทำตามเป้าหมายอะไรเงี้ย
อ๋อ
สมมติจะอ่านหนังสือ
อ่า
100 วันก็กาไป
อ๋อ
100 วัน นี่ มี 100 day น่ารัก
กินบุฟเฟ่100 วันอะไรอย่างงี้
<laughs> บวมเลยจ้ะ ต่อไปนี้มินิโบชัว NCT Dream ก็คือเป็นรูป โอ้ยดูสิ
เนี่ย
คิ้วมากเลย นี่เปิดให้ดูทุกหน้าเลยนะคะ นี่รวม นี่เป็น น้องจิน น้องมักลี น้องเจมิน น้องโน่ โน่น่ารักมาก น้องจีซอง น้องเลอร์แล้วก็จะมีข้างหลังอีก นิดหน่อยน้องเฮชานไม่ดู น้องเฮชาน อันนี้ก็เป็นรวม everybody คิวนะ
แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะเหมือนเป็นสติกเกอร์หรืออะไรนี่
ไหน อ๋อ ไม่เป็นภาพนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าแบบ อารมณ์แบบตัดแต่ง ไปอีกหนึ่งชิ้น อุ้ย ไม่ได้เก็บไว้ดีๆเลย และ the last one สุดท้ายแล้ว เอ้า มีแค่นี้เหรอเนี่ย นึกว่ามีหน้าปกอะไรมาให้ สุดท้าย
เขาส่งมาไม่ครบเปล่า
<laughs> ว่าส่งมาเป็นกล่อง อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะคะ 2 อัน อันนี้เขียนว่า NCT Dream School อันนี้สีแบบ อ่อนๆหน่อย
กากี
ใช่ไหม
สี
เข
ครีม
ียวๆ แล้วก็อันนี้เขียวเข้มอีกหนึ่งอัน ด้านใน ก็จะนี่ แบบนี้ NCT Dream I'm telling you this is our year แล้วก็เป็นสมุด ไม่รู้จะกล้าเขียนหรือเปล่า ก็ต้องเขียนแล้วเนาะ
อ่า
ซื้อมาละ แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน School Note for NCT Dream เปล่าอ๋อนี่มีตาราง to do list อารมณ์แบบ planner อะไรอย่างงี้นะ โอเค เปล่าอันนี้เป็นเส้นกริด อันนี้เป็นลายธรรมดา โอเค เป็นเส้นกริด คิ้ว ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ อันนี้ราคา 1,000 ประมาณ200 1,200 นิดๆ อะไรอย่างเงี้ย สามารถ เดี๋ยวนี้มันก็หมดแล้ว ไม่ได้มีพรีแล้ว พรีไปเมื่อช่วง น่าจะเดือน กุมภาหรือมกรานี่แหละเนาะ รอแบบนานมาก โอเค เดี๋ยว เราจะมีการ แจกพวกนี้นะคะ จะเก็บไว้แต่ของน้องโน่นะ จะแจกพวกนี้ ติดตามได้ใน IG นะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ เวอร์ชั่นต่อไปรอของเวอร์ชั่นพี่จอนนี่ เมนของเราอีกคนใน NCT Dream วันนี้ขอ say goodbye ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ